นี่วันนี้จะเอานี่มาสอนเนี่ย วันนี้กระดานของเราเป็นแบบนี้นะครับวันนี้มีคนสวยเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือแมรี่ภรรยาผมนั่นเองนะครับ วันนี้นี่จะมาให้เคล็ดลับด้วยของการทำออนไลน์ 5 เคล็ดลับข้อละ 5 ล้านนะครับของการทำออนไลน์แมรี่นี่คือคุณไม่รู้ว่าดูแลหลังบ้านผมทั้งหมดเลย
เออเมื่อกี้พี่ใส่แว่นตาแว่นกันแดดใช่ไหม You know what they say, the future's so bright you gotta wear shades. รู้คำนี้เปล่า
คุณเข้าใจเปล่าแมรี่เขาให้คำบอกมาบอกว่าเนี่ย รู้ไหมว่าอะไรนะ อนาคตเนี่ยสดใสเกินไปจนต้องใส่แว่นกันแดดเลยเข้าใจมันเราอนาคตแสงสว่างมันแบบว่าโอ้สดใสเกินไปอ่ะเข้าใจเปล่าจนต้องใส่แว่นกันแดด
อือฮะ เขาพูดกันอย่างนี้แหละ
The future is so bright
The future's so bright I gotta wear shades.
I gotta wear shades. <laughs> โอเคน่ารักดีตลก นี่ดูแมรี่หน้าเด็กตั้งลงตั้งเยอะนะ
โอ้
แมรี่เนี่ยแบบว่าไม่แมรี่ใครจะเชื่อว่า 44 ใช่ไหมแมรี่ใครจะเชื่อว่า 44 หน้าเด็กไหนไหนทุกคนบอกว่าเดี๋ยวมาแมรี่หน้าเหมือนอายุเท่าไหร่ไหนบอกมาเด้ ไหนเร็วทุกคน
จำได้ไหมไม่กี่ปีแล้ว3-4 ปีแล้วมีแอปอันหนึ่งที่ทุกคนเฮอกันใหญ่คือwhat was it, guess my age อะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่
guess my age เราก็ลองเล่นดูเพราะว่า
ลอง
คือถ่ายรูปไว้แล้วก็แอปมันจะเดาออกว่าอายุเท่าไหร่
มันจะพยายามเดามันจะพยายามเดาว่าอายุเท่าไหร่
พยายามเดาว่าอายุเท่าไหร่เราก็สองคนเออเออเล่นกันเถอะเล่นเล่นสักครั้งหนึ่งเราก็
เออ
ถ่ายรูปแล้วรู้ไหมว่าแอปมันเดาว่าไง
เออ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะอายุ41กับ46
เออ
แต่แอปเดาว่า29กับ19เชื่อไหม โอ
<laughs> เดาว่าผมอายุน้อยกว่าแมรี่อีกไอแอปนั้นอะ
้ 10 ปี
ยังอยู่บอกว่าแอปนั้นมาเล่นต่อ
29 กับ19นะโอ้โห
ตอนนี้ก็แบบว่าแมรี่ดูเด็กลงเยอะเลยใช่ไหมครับทุกคนแมรี่ยิ่งดูเด็ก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 หน้าเป๊ะกว่าผมอีกหน้าเป๊ะแบบว่าคือคนที่นวดหน้าให้นะครับคุณอ้อยนะทุกคนเนี่ยจะไปตามเขาเลยนะไป
โอ้เขาเยี่ยมมาก
ถ้า เขาเก่งมากเลยเขามานวดให้ผมกับแมรี่นะแล้วก็ผมจ่ายตังค์ด้วยนะคือเราไม่ได้เอาฟรีนะไม่ใช่ว่าโปรโมทให้เขาเพราะเขาจ่ายตังค์ไม่ใช่นะเขาเป็นแบบว่าคนธรรมดามากเลยเป็นคนแบบ simple
มันน่ารักมากน่ารักมาก
เงียบๆเรียบง่ายแล้วพูดจาเพราะแล้วก็มานวดหน้าให้เรานะครับแล้วก็แมรี่ก็
ได้ผลมากเลยแล้วแถมยิ่งกว่านั้นคือมันสบายมากชอบ
ใช่แมรี่ ใช่ แบบว่า
มันผ่อนคลายแบบคลายเครียดเออ
ใช่ ใช่มันแล้วก็มันทำ แต่ตอนนี้เขา busy มากนะคุณจะต้องจองคิวแล้วเพราะตั้งแต่ผมโปรโมทให้เลยนะโอ้โหคนกรูกระหน่ำ
คิวยาวคิวยาว
คือไม่รู้เป็นอะไรนะคือช่องของผมนี่magic นะเว้ยมหัศจรรย์นะเว้ยคุณโคตรโชคดีอ่ะคนคุณประมาณ 1,200 คนนะครับที่มาดูอยู่ตอนนี้คุณโคตรโชคดีเพราะอะไรผมจะบอกสิ่งนี้ที่คุณจะก้าวหน้ากว่าคนที่ทำออนไลน์ทั้งหมดในตอนนี้ที่กำลังจะเริ่มเพราะอะไร มีอันหนึ่งที่พี่พูดตลอดเลยแมรี่จำได้ไหมที่บอกว่า อินฟลูเอนเซอร์ไม่ work แล้ว
อืม
เกิดอะไรขึ้นในอเมริกา เดี๋ยวผมจะสรุปหัวข้อคืออย่ายึดติด กับยอดไลค์ อย่ายึดติดกับ
โอ้
อย่ายึดติดกับยอดไลค์ยอดวิว อย่ายึดติดกับมัน
ใช่ เรื่องนี้สำคัญมาก
อืม
คนจะคิดว่าเราสำเร็จเมื่อเราได้
อืม
1,000 วิว 10,000 วิว
อืม
1 ล้านวิว
อืม
ถึง 1 ล้านวิวก็แสดงว่าต้องรวยแล้วแน่นอน
อืม
ขอบอกว่าไม่ใช่ ไม่จริง
ใช่ อืม
ยอดวิวยอดไลค์ไม่เกี่ยวความสำเร็จไม่เกี่ยวเลย
ใช่ ใช่
ไม่เกี่ยว
อืม
ที่สำคัญคือคุณภาพ
ใช่
ของคอนเทนต์ที่เราให้
ของคอนเทนต์จำไว้คำคำนี้ไว้เลยนะ
คอนเทนต์ที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรเพราะเราให้คุณค่า
ใช่ อืม
เราให้คุณค่ากับโลกนะคะ แล้วมันไม่สำคัญว่ามี 1,000 วิว มี 1 ล้านวิว ถ้าคุณให้คอนเทนต์ที่ดี
ใช่
คุณจะสามารถหาเงินได้
ใช่
คุณจะสามารถหารายได้ที่ดี นะคะ
ใช่
แต่ถ้าเอาแต่ยอดวิว คือคนเขาก็ชอบดูอะไรที่มันแบบ <laughs> บ้าๆบอๆใช่ไหม
อืมอืม
ยอดวิวบางทีแค่ตกกระได
ใช่ อืม
ก็เป็นล้านวิวได้ แต่อันนั้นมีคุณค่าอะไร แล้วเขาจะได้เงินอะไรกลับมาไม่มี
ใช่ อืม ใช่
ไม่มีนะคะ
ส่วน บางเนี่ยตอนนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขายังมีพูดถึงเลยว่าเฮ้ยไอคลิปตลกเนี่ยมันจะเริ่มจะหลุดออกไปแล้วนะคลิปแกล้งคนไอ้พวกเนี้ยเริ่มที่จะไม่มีใครแชร์ไอ้เรื่อง YouTube ไม่
เขาเบื่อแล้วเขาเห็นหมดแล้ว
ใช่ แล้วหากินด้วยเองไม่ได้ด้วย
ใช่
ครับถ้าคุณจะเอาเน้นบันเทิงเน้นแบบสัมภาษณ์เน้นอะไรเพื่อที่จะสัมภาษณ์คนดังเน้นอะไรที่มันเป็นยอดวิวอ่ะ คือมันก็เป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งแต่มันไม่ค่อยจะทำเงินเท่าไหร่
มันจะทำเงินน้อย
คุณจะ ใช่คุณจะต้องไปพึ่งสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็จะหนีหมดแล้วนะนี่ผมเพิ่งไปอ่านข่าวอะไรมาอย่างนึงอ่านที่เขาแชร์มาคือ2020เนี่ยสปอนเซอร์เริ่มจะหนีพวกนี้แล้วเริ่มพวกที่มันตลกเริ่มที่แกล้งคนอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีคุณค่าละ
เพราะเขาเห็นว่ายอดวิวจริงๆ ไม่ได้ translate เป็นเงิน
ใช่ไม่ได้แปลเป็นเงินได้
ไม่ได้แปลเป็นเงินได้
แปลใช่เพราะฉะนั้นข้อ2นะครับ content is king ข้อ2คือ content จะช่วยคุณหาเงินได้แบบง่ายๆแบบ คือเมื่อกี้ข้อ1คืออย่าหลงยอดวิวใช่ไหมมีคนหลงยอดวิวเยอะมากเลยนะผมบอกได้เลยขนาดบางคนเนี่ยที่ดังๆในสื่อโซเชียลนะยังสอนคุณนะเดี๋ยวถอดแว่นก่อนยังสอนคุณนะให้คุณเนี่ยหายอดวิวให้เป็นไวรัลให้โน่นนี่ทำโลคือทำเปลี่ยนจุดยืนตัวเองทุกอย่างคือแบบเปลี่ยนจุดยืนตัวเองอ่ะคือหลงเวลาคุณหลงยอดวิวนะคุณจะเปลี่ยนจุดยืนตัวเองคุณจะแบบว่าทำอะไรก็ได้ที่กูจะได้ยอดวิวคือแบบทำหัวข้ออะไรแปลกๆทำอะไรที่แม่งไม่ได้สร้างเสริม แบรนด์ตัวคุณไม่ได้เสริมชื่อเสียงให้กับคุณ แต่มันทำให้คุณกลายเป็นของโหล เข้าใจป่ะกลายเป็นของ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนแม่งชอบจุดคนมีจุดยืน คุณสังเกตไหมจุดยืนของผมคืออะไร จุดยืนของผมคือ สอนความรู้ที่ดีที่มันใช้ได้ ไม่เคยเปลี่ยนไปจากนี้เลย คือคุณรู้ไหมว่าผมทำไมผมถึงไม่ค่อยเอาคนดังมาสัมภาษณ์ในสื่อตัวเอง เพราะเราควบคุมไม่ได้
อืม
เข้าใจป่ะเหมือนกับว่า
เราควบคุมไม่ได้ว่าเขาจะพูดยังไง
ใช่ แล้วบางทีเนี่ยผมนึกไม่ออกจะไอ้คนดังที่มันให้ความรู้คนดี คนที่แบบดีจริง คนดังที่แบบว่าให้ความรู้แบบเป๊ะมันเป็นที่เป็นสัจธรรมเลยนะ ผมจะไปเอาใครมาสัมภาษณ์วะเนี่ยนึกไม่ออกเลยอะคือมันก็มีนะมีแต่มีไม่กี่คนก็อาจเป็นรุ่นเก่าแล้วก็แบบรุ่นคุณรุ่นคุณพ่อคุณปู่แล้วใช่ไหมก็ไม่อยากจะยี่เกียจเรื่องมากอะกูไม่ต้องไปนั่งทำจดหมายหาเขาโน่นนี่โอ้ยไม่เอาดิเว้ยกูนั่งอยู่ที่บ้านให้ความรู้เลยดีกว่าจบ นี่คุณเห็นนี่คือจุดยืนของผมคือให้ความรู้แบบสรุปสรุปแบบง่ายๆนี่คือจุดยืนของผม ผมไม่เคยเอาไปนั่งตามสัมภาษณ์ใครไม่เคยต้องแบบว่าโอ้โห เพื่อไปลากดารามาสังเกตป่ะเพราะดาราเราไม่รู้เราควบคุมไม่ได้ว่าเขาจะพูดอะไรแล้ว มันจะตรงกับที่เรามันใช่สัจธรรมที่เราจะต้องสื่อหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยดาราเขาแบบพูดออกไปแล้วบางทีเขาพูดอะไรมาไม่ใช่แล้วเราจะไปขัดเขาก็ไม่ได้อยู่ดีเขามาเราเชิญเขามาสัมภาษณ์
ใช่เพราะจุดยืนของเราคือสอนใช่ไหม
ใช่
ถ้าจุดยืนของเราคือบันเทิง โอเคสัมภาษณ์เลยไม่มีปัญหาแต่ว่านั่นไม่ใช่จุดยืนของเรานั่นไม่ใช่สิ่งที่จะให้คุณค่ากับโลก
อืม อืม ใช่ ใช่
มากที่สุด
ใช่
และมันไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าของเราต้องการ
อืม
ใช่ไหมคะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอข้อ3นะคุณต้องเขียนเลยว่าคุณจะต้องมีจุดยืน โอเคไหม ถ้าคุณไม่มีจุดยืนในเพจของคุณนะในการทำออนไลน์นะ คุณจะไม่มีเสน่ห์อะไรเลย ถ้าวันๆคุณโพสต์มีแต่รูปตัวเองสวยๆ หรือรูปตัวเองไปกินอาหาร หรือรูปแมว หรือรูปหมา หรือรูปลูกของตัวเอง หรือรูป baby ของฉัน โอเคนะรูป baby ก็อาจจะขายได้ เพราะว่า แต่เดี๋ยวนี้ YouTube มันเริ่ม strict แล้วนะ เริ่มมันเอาเด็กมาหากินนี่เริ่มมีปัญหาแล้วนะเข้าใจไหม
ไม่ ต้องระวัง
เริ่ม YouTube นี่เริ่มที่จะนั่นแหละ แต่ว่าคือเอา ประเด็นคือแล้วลูกของเราเนี่ยก็บางทีก็โตขึ้นไง
อืม
พอเด็กพอโตขึ้นก็อาจจะความน่ารักน้อยลง <laughs> เข้าใจว่าไม่จริง ๆ มันเป็นอย่างนี้ พวกชาว
ใช่
star พวกเด็กดาราเด็กอะดาราเด็กนี่มันก็ไม่ได้ยั่งยืนไงใช่ไหมพออย่างดรูแบร์รี่มอร์อย่างเงี้ยดรูแบร์รี่มอร์เอาแต่แบร์รี่มอร์นี่ก็เปลี่ยนเป็นดาราได้
เป็นดาราได้
แต่ว่าเด็กเด็กหลายคนเนี่ยดรูแบร์รี่มอร์นี่หน้าเหมือนแมรี่รู้จักคือทุกคนทักมาตลอดเลยจำได้ไหมดรูแบร์รี่มอร์นี่หน้าเหมือนแมรี่ป่ะ ทุกข้อ 3 คือจุดยืนต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับ แล้วเดี๋ยวเสริมข้อ 2 นิดนึงก็คือเดี๋ยวเมื่อกี้แมรี่พูดคุณจะต้องให้คุณค่ากับคน ไม่งั้นคุณจะไม่มีอะไรอ่ะ คุณจะหากินไม่ได้ในเพจของตัวเอง
คุณจะไม่มีฐานแฟนที่ สนับสนุนและ
ใช่
ให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณสอน
ใช่
และเต็มใจที่จะจ่ายเงิน
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่านั่นคือเหตุผลที่คุณอยากจะทำออนไลน์คือหารายได้ใช่ไหมคะหา
ใช่
รายได้ที่ดีและที่ยั่งยืนนะคะ
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้น ไม่ต้องสนใจยอดวิวไม่ต้องสนใจว่าคนจะคลิกไลค์สักกี่ครั้ง
อืม
สนใจว่ามีฐานแฟนที่จ่ายเงินไหม
ใช่
นี่สำคัญที่สุด
อืม
สำคัญที่สุด
อืมโอเคเพราะนี่นะถ้าคุณนะคุณอย่าหลงข้อนี้คุณอย่าหลงเลยนะเว้ยผมบอกไว้เลยนะว่าไม่คนส่วนใหญ่ยังไม่ get เรื่องนี้นะผมบอกอย่างชัดเจนเลยนะคนส่วนใหญ่ที่สอนในเรื่องให้ดูให้ทำออนไลน์ให้มียอดวิวเขาต้องสอนยิง ad ผิดแล้วยิง ad ใช่แต่ว่านั่นขั้นตอนสุดท้าย
ใช่
ขั้นตอนสุดท้ายที่ว่าคุณทำคอนเทนต์ดีแล้วแล้วค่อยยิง ad ไม่งั้นคุณจะเจ๊งคุณจะโอ้โหคนเจ๊งเยอะเลยใช่ไหม เดีย คนเจ๊งเยอะจากการยิง ad เลยใช่ป่ะ
ใช่
มาเล่าให้พี่ฟังตลอดเลยว่าเขาแบบว่ายิง ad กันเป็นล้านๆ
โอ้
แต่
จริงค่ะ
ว้าว
มีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่ง30 ล้าน
30 ล้าน
ยิง ad 30 ล้าน
จริงค่ะ
ว้าว
โอ้โห
โอ้สุดยอด
คนที่ยิง ad กันกระหน่ำมากเลยนะเพราะแล้วคุณอย่าไปพลาดเรื่องนั้นนะผมจะปิดประตูเจ๊งให้กับคุณข้อแรกคือคุณอย่าห้าม คือไงอะเวลาผมยิง ad ผมรู้เลยนะว่าถ้าเกิดผมยิง ad เนี่ยคือเรายิง ad กันน้อยมากเลยปกติเดือนเท่าไหร่
เรายิง ad ไม่โอ เดือนหนึ่งไม่ถึงแสน
ปีนี้ถึงล้านมั้ยปีนี้ถึง
ปีนี้ อาจจะถึงล้านทั้งปีนะ
แต่ปีที่แล้วถึงมั้ย
ปีที่แล้วไม่ถึง
ปีที่แล้วไม่ถึงแมรี่เป็นคนยิง ad ให้ผมหมดทั้งหมดพูดง่ายๆผมทำไม่เป็น <laughs> ผมยิง ad ไม่เป็นคนนี้ทำให้หมด แล้วแมรี่เราทำไมแบบใช้เงินน้อยมากน้อยคุณบอกว่าอาจจะเงินล้านน้อย คุณลูกศิษย์ผมแม่งใช้เงินเยอะกว่านี้แล้วผมนะยอดขายโอเคป่ะยอดขาย9หลักต่อปีปีนี้9หลักปีที่แล้วก็ เฉียดเฉียด9หลักขาดไปนิดนึง9หลักแต่ว่าปีนี้9หลักเกินแล้วด้วยเกินเยอะแล้วด้วยโอ้โห แล้วถ้าเกิดแบบว่ายิง ad ไปแค่ไม่ถึงล้านเงี้ย คุณคิดดูแม่งค่าใช้จ่ายยิงโฆษณาแค่นี้เองเหรอสุดยอดมากเลยอ่ะ
เพราะเรารู้เวลาเรายิง ad เรายิงเฉพาะที่เรารู้ว่ามัน work
อืม
และเรายิงแค่ให้มันมี boost นิดหน่อย มันไม่ใช่เราไม่ได้พึ่ง
อืม
ad การยิง ad ที่จะหาลูกค้าลูกค้าเราหาอยู่แล้วเราเจอแล้ว
อืม
<laughs> ad มันแค่ซื้อนิดๆหน่อย
ใช่แล้ว บางทีไม่ยิง ad เลยนะคนยังงงเลยว่าเอ๊ะลูกศิษย์ของผมแต่ละคนนะที่มาช่วยงานผมอาจารย์เขาเห็นเขาดูหลังบ้านผมเลยอ่ะเพราะพวกลูกศิษย์พวกนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบแอดมินในเพจของผมไง
ๆใช่
เขาบอกอาจารย์แม่งไม่ได้ยิง ad เลยว่ะ
น้อย
แทบไม่ได้ยิง ad เลยว่ะคนอื่นเขายิงกันกระหน่ำแล้วยิงเพจอาจารย์ด้วยคนอื่นแม่งไม่ยิงเพจมายิงเพจอาจารย์เอาฐานลูกค้าอาจารย์ไปยิงกันกระหน่ำทั้งตลาดเลยอ่ะแต่อาจารย์แม่งไม่ได้ยิงเพจตัวเองเลยไม่ได้ยิง ad อะไรทั้งสิ้นเลยแบบแต่ก่อนนะแต่ก่อนตอนนี้เริ่มยิง ad แล้วพอเริ่มยิง ad ปุ๊บ
แต่น้อยน้อยไม่ได้เยอะมาก
แล้วตอนนี้ประเด็นคือ ทำไมผมถึงได้จ่ายค่าใช้จ่ายเรื่องนี้น้อยมาก แล้วผมไม่ค่อยเน้นด้วยซ้ำเพราะถ้าคุณทำคอนเทนต์ไม่โดนนะ เงินคุณก็หาย คุณก็ทำออนไลน์ก็ไม่รุ่งอยู่ดีอะคุณอย่าไปยุ่งกับ คุณอย่าไปคิดกับเอายกตัวอย่าง เจ้าน้องชายผมอะทอมมี่อะทอมมี่เขาทำ restaurant expert ใช่ไหมร้านอาหารเป็นร้านอาหารผมบอกว่าเฮ้ยเวลาคุณทำเพจเนี่ย ไม่ใช่ว่าลงอาหารอร่อย อาหารอร่อย อาหารอร่อย ภาพอาหารอร่อยไม่ใช่ จะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหาร หรือเกี่ยวกับเรื่องการทำร้านอาหาร หรือเกี่ยวกับเป็น mindset อะไรบางอย่าง เพจของคุณต้องให้ความรู้ต้องให้คุณค่า แล้วคุณจะมีฐานแฟนตัวจริง โอเคป่ะ สิ่งที่คุณต้องการคือฐานแฟนตัวจริง นั่นคือข้อ 4 สิ่งที่คุณต้องการคือฐานแฟนตัวจริง นี่คือขุมทรัพย์ของคุณ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณรวย โอเคป่ะ ไม่ใช่ยอดวิวนะ คุณรู้ไหมยอด ในอเมริกาแมรี่เล่าให้คุณคนนั้นให้ฟัง ที่ว่า คนตามเพียบ
อ๋อ มีอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram
เออ
คนหนึ่ง คนตามกี่ เป็นล้านมั้งน่าจะมี
น่าจะ 2 ล้าน2 ล้านกว่า
ล้านเออ2 ล้าน
คุณอย่าไปหวังนะเว้ยว่า เฮ้ย ฉันจะได้ยอดวิวคนเยอะๆ นี่ใครเป็นยูทูบเบอร์หรือใครเป็นอะไรนะอย่าแล้วหวังว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามานะ ผมพูดคำเดียวให้ชัดเจนเลยนะ อย่าไปหวัง อย่าไปหวัง ยุคนี้นะ คุณรู้ไหมว่าในอเมริกามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วในเมืองไทยก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย เกิดขึ้นอย่างนี้คืออะไรคำว่า ขอสปอนเซอร์เนี่ยหรืออินฟลูเอนเซอร์นะเขาใช้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์ผู้มีอิทธิพลออนไลน์คำนี้แม่งเป็นคำสกปรกแล้วอะ เป็นคำสกปรกแล้ว คือ ใครบอกว่ามาเออเดี๋ยวจะมาขอเขาจะเป็นอย่างนี้มันรูปแบบมันเป็นอย่างนี้คือเขาจะพยายามเดี๋ยวนี้เขาจะพยายามแบบหามีคนตามเยอะๆในอินสตาแกรมไงแล้วก็แบบเออเดี๋ยวใคร
ไปที่ร้านหรือบริษัทแล้วบอกว่าเออฉันมีคนตามแสนคนในอินสตาแกรม
อืม
ขอของฟรีหน่อยได้ไหมเราจะโปรโมทให้ในเพจ
ก็ ใช่
แต่ตอนนี้พวกบริษัทพวกร้านจะไม่เอาแล้ว
ใช่ บางคนติดป้ายไว้เลยบอกว่าถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นพวก Instagrammer นะ มาขอนะ ชาร์จสองเท่า มึงจ่ายตังค์ด้วยแล้วสองเท่า ราคาสองเท่า เข้าใจเปล่า เพราะอะไร แม่งแบบ
เบื่อ
มันน่ารำคาญแล้วอะ
น่ารำคาญ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณต้องไปขอเงินชาวบ้าน มันไม่โอเคแล้ว และอย่าไปหวังว่า YouTube จะจ่ายตังค์ให้คุณนะ ยอดเงินเป็นล้านอะยอดวิวอะยอดวิวเป็นล้านนะ
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
ได้หมื่นเดียว ถึงเนี่ยถึงเปล่าก็ยังไม่รู้ตอนนี้มี
อาจจะไม่ถึง
YouTube Premium มาละพอ YouTube Premium ปั๊บเกิดอะไรขึ้น คนแม่งไม่ดู ad กันแล้ว คนไม่ดูโฆษณาอ่ะโฆษณา
ใช่
แล้วพอไม่มีโฆษณา มันจะเอาคุณจะเอาได้มาจากไหนเข้าใจไหม
น้อย
ไอ้พวกที่เราหวังค่าโฆษณาจาก YouTube ก็แทบจะไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปหวังพึ่งพวกนี้ คุณจะต้องขายเองได้ในเพจตัวเอง โอเคเปล่า
เนี่ยตัวอย่างของทอมมี่ดีมากเพราะยอดวิวเขาไม่สูง
ใช่
ยอดวิวไม่สูงมาก
ใช่
แต่ว่า มีเงินเข้ามาตลอด
อืม
มีคนเชิญไปพูด มีคนเชิญไป
ตลอดเวลา
training ทำ training คือฐานแฟนแท้
ใช่
แล้วฐานแฟนที่อยากจะ จ่ายเงินให้
ใช่
เพราะเขามีอะไรที่จะให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ทอมมี่มีมันมีคุณค่า
ใช่
มันมีค่ามากสำหรับเขา
ผม อืม
นี่แหละ
ผมจะถอดแว่นตอนพูด
ยอดดูไม่สูง
<laughs> เขาพูดต้องถอดแว่น <laughs> เพราะจะได้เห็นตากัน แต่ว่าพอแบบ ตอนเราไม่ได้พูดก็ใส่แว่นหน่อยหนึ่งจะได้แบบว่าดูเท่หน่อยอะไร
เท่ๆหน่อย
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย คือเวลาผมสอนในคอร์สไม่ได้บ้าๆบอๆแบบนี้นะครับก็เป็นไลฟ์แบบดูฟรีคุณก็ไม่ต้องคิดมากโอเคป่ะมาดูทำดูในแต่ในคอร์สเวลาในคอร์สนี่ซีเรียสกว่านี้โอเคแต่ซีเรียสก็ตลกกว่านะ
อันนี้เล่นๆ serious serious อันนี้เล่นๆ
นี่ผมบอกได้เลยนะโมเดลที่เจ๋งที่สุดนะผมบอกไม่รู้จะไม่อยากผมเคยสอนคอร์สนี้นะคุณนี่ คอร์สพันล้านออนไลน์ใครเคยเห็นบ้าง เนี่ยคนลง940กว่าคนแล้วตอนนี้940กว่าคนนะเว้ยคอร์สละ 30,000 กว่าคนลง940กว่าคนน่ะ คุณจะต้องไปเรียนแล้วนะคอร์สเนี้ย เพราะอะไรผมบอกอนาคตเลยผมบอกไอ้เรื่องไหนที่ไม่ work คุณไม่ต้องไปทำมันจะเสียเวลาเสียตังค์คุณฟรีๆคอร์สพันล้านออนไลน์นะชื่อนี้นะคุณจำไว้เลยมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นหลักพันล้านแล้วผมบอกวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำออนไลน์ ถ้าใครอยากจะเริ่มนะ ผมอยากถ้าเคยแบบอยากจะเริ่มเอาทำออนไลน์ปีหน้าเลยนะเอาคอร์สนี้ไปนั่งดูในช่วงคุณปิดโอเคป่ะวันนี้ งานเงินเดือนออกโบนัสออกนะ การลงทุนที่เจ๋งที่สุดของคุณคืออันนี้มันจะให้ชีวิตใหม่ของกับคุณ พันล้านออนไลน์ผมจะบอกอะไรผมจะบอกโมเดลที่มันเป็นของไคลี่เจนเนอร์คุณรู้ป่ะไคลี่เจนเนอร์นี่เป็น billionaire หรือเป็นคนที่ถึง30,000 ล้านอะพันล้านเหรียญนะคือ 30,000 ล้านบาท อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วหมดไอวิธีการทำของเขาเนี่ย คือแม่งเหมือนกับผมตอนที่ผมแค่คือแบบวิธีที่ขี้เกียจที่สุดอะคือวิธีที่outsource แม่งหมดทุกอย่างคือกูไม่ทำอะไรเลย กูอยู่แค่ออนไลน์พอแล้วทำจากที่บ้านแล้วก็ทำให้มันเป็นทำจากไลฟ์สไตล์ตัวเองทำทุกอย่างจากไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วก็ทุกอย่างที่ไม่อยากทำคือ outsource ให้คนหมดเลย แล้วก็ไคลี่เจนเนอร์ทำ beauty product ทำสินค้าแบบไม่ใช่สินค้าแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กแบบที่มันเราคิดจะไม่เราไม่รู้ว่าสตาร์ทอัพทำยังไงกันวะอะไรเงี้ยมันแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเทคโนโลยีเขาทำสินค้าก็ขายของตามปกติ
ไม่ขายของที่เขารู้จักที่เขาใช้เอง
อืมใช่ใช่
ที่เขารู้ว่าฐานแฟนเขาชอบและที่เขาสามารถแบบเสนอแล้วเขามีความรู้
อืม
<laughs> เขามีความสามารถด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเขาขายได้แล้วคนเชื่อแล้วคนเห็นว่ามันเป็นคุณค่ามันมีคุณค่ากับเขา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาขายได้
อืม
แล้วเขาไม่ได้ทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะเขาทำตัวเป็นบริษัทเขาคิดแบบบริษัทนะเขาคิดแบบนักธุรกิจใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่แหละ
ถ้าคุณ ถ้าคุณนี่คุณถอดแว่นปุ๊บแปลว่าเอาจริงถามว่าเอาจริงแล้ว
มีลูกศิษย์มา feedback เยอะเลยค่ะในพันล้าน
ใช่ไหม
เขาเรียนไปแล้วแล้วเขาแบบมันดีมาก
อืมดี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 
ใช่ วันนี้จะให้ราคาพิเศษพวกคุณไปถ้าคุณนะเนี่ยคนเนี่ยมา confirm กันเยอะแยะมากมายในใช่ไหม900กว่าคนนะ940กว่าคนที่เรียนไปแล้วเขาจะก้าวหน้ากว่าคุณแล้วนะคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าคนที่เรียนคอร์สนี้เนี่ยก็คือเป็นยุคใหม่แล้วคนอื่นที่มันตามก็ยังไม่ทันเหมือนกันนะคุณรู้ป่าวว่าบางคนเนี่ยยอด คุณแบบผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันบางคนเนี่ยที่แบบว่าคนยอดตามเป็นที่ดาราออกมาใน YouTube ใน Facebook เขาไม่ได้ใช้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะนะเว้ยลูกศิษย์ผมได้ตังค์เยอะกว่าอีกคนตามเท่าไหร่เนี่ย
คนตาม100คนคุณก็ทำเงินได้นะเชื่อไหมถ้าคุณมีฐานแฟน100คน
ใช่ ใช่ อืม
ที่เป็นฐานแฟนจริง
ใช่
คุณก็ทำเงินได้
ใช่แล้วเนี่ยไอ้ ทอมมี่ไอ้ ทอมมี่น้องชายผมก็ทำงานทำได้ตั้งแต่หลักพันน่ะหลักพันพันสองพันไอ้ใหม่เงี้ยคนตามแค่ไม่กี่พันสองสามพันนะตอนนั้นก็ทำเงินได้เปิดคอร์สแรกก็2-3
อืม
พันคนเองคนไลค์แต่ว่าทำเงินได้เป็นล้านอ่ะ แล้วคอร์สนั้นทำเงินให้ตอนนี้เขาน่าจะเกือบ10 ล้านแล้วคอร์สนั้นเฮ้ยถึงบอกว่า3 ล้าน 3-4 ล้านอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจนะแต่ประเด็นคือคอร์สเดียวอะ
ไม่เป็นไรคือมันทำได้มันทำได้แค่ต้องกล้าที่จะเริ่มต้น
นี่คุณชฎาพรบอกเริ่มต้นที่100เหรอคะผมบอกแค่นี้ คุณนะ ทำออนไลน์เหมือนมาหาเพื่อน เหมือนมาเหมือนทำเพื่อคุณทำแล้วสนุกนะผมจะสอนในคอร์สเนี้ยผมสอนวิธีการทำยังไงให้มันสนุกคือคุณจะต้องทำให้มันเหมือนกับไม่ใช่งาน
ใช่
ถ้ามันเหมือนกับไม่ใช่งานปั๊บเนี่ยมันเหมือนคุยออกมาคุยกับเพื่อนเหมือนผมวันเนี้ย เหมือนกับมาคุยกับเพื่อนไม่ได้มาอะไรกันมากมายมาแบบ ทำให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์ถ้าแต่ละครั้งที่คุณมาทำคอนเทนต์ในออนไลน์มันกลายเป็นงานนะคุณจะไม่ทำคุณจะเลิกโอเคเปล่านี่ในคอร์สนี้ผมสอนอะไรบ้างนี่ คอร์สนะน้องคอร์ส690 ล้านผมทำยังไงจากกฎแรงดึงดูดนะถ้าใครลงพันล้านออนไลน์แล้วนะไปคอร์ส690 ล้านจากกฎแรงดึงดูดมันเป็นคอร์สจิตวิญญาณคอร์ส mindset คอร์สเปลี่ยนภายในของคุณถ้าคุณได้คอร์สนี้ไปนะมันเหมือนคือไงทุกอย่างมันต้องเริ่มจากจิตวิญญาณอยู่แล้วเริ่มจากภายในอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณเข้าใจคอร์สนี้ถ้าใครเข้าใจจิตวิญญาณนะมันจะยิ่งเปลี่ยนพลังของคุณนะคอร์ส690 ล้านจากกฎแรงดูดนี่เป็นคอร์สจิตวิญญาณนะจ๊ะคนละคอร์สกันนะจ๊ะ มีคอร์สพันล้านพันล้านนี่บอกหนทางบอกอะไรนะ
คุณหมอทีมก็มา
หมอทีม นี่หมอทีมยังบอกหมอทีมเห็นรู้จักเปล่าหมอทีมอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ซูเปอร์สตาร์คนหนึ่ง
โอ้เยี่ยมมากได้10 ล้านแล้ว
ไหนบอกว่าไหนเดี๋ยวนึง
ใช่ 10.10
ยอด
เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านก่อน นี่ Lady May ก็มาเว้ย
โอ้คอร์สนี้ได้ผลลัพธ์เยอะมาก
Lady May บอกคอร์สนี้ดีมากค่ะ ได้ทุนคืนแล้วไปสอนต่ออีก ได้เงินคืนตั้งแต่อาทิตย์แรกค่ะ ขอบคุณอาจารย์มาก คือไงคุณเข้าใจเปล่าเวลาคุณมาเรียนกับผมอ่ะผมไม่เคยห่วงว่าถ้าคุณเอาไปสอนต่อนะ มันไม่มีอาจารย์คนไหน
ไปสอนต่อเลย
ใช่ ผมต้องการให้ประเทศนี้แบบ รุ่งเรืองฟู่ฟ้า ผมต้องการให้คุณออกมาเป็นครูให้หมดเลย แล้วไม่ต้องห่วงนะ ใครมันชอบมีคนแบบ anti ว่า โอ้ยไม่เป็นครูกันง่ายจังโน่นนี่โน่นนี่ไม่ต้องสนใจเลยนะ คุณยุคนี้มันเป็นยุค อีกโลกหนึ่งแล้ว
ใช่
ยุคที่คนออกมาสอนกันเอง เพราะว่ามหาลัยแม่งไม่ work แล้ว เขาต้องมาหาคนที่มันเป็น expert ช่วยเขา มีลูกค้าเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าคุณกลัวว่าไม่มีคนเรียนนะ คนแม่งต้องเรียนสมัยเนี่ย
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนประเทศไทยเกือบ70
ใช่ไหม
ล้านคน
แล้วเขาต้องเรียนทักษะใหม่ๆตลอด
โอ้ yes
แล้วไม่ใช่วิชาเดียว คือ เดี๋ยวก็ต้องมีวิชายิง ad วิชา Facebook แล้วตอนนี้มี TikTok ขึ้นมาอีกแล้ว ก็มีวิชา
ใช่
TikTok อีก มี 2 คอร์สที่คุณต้องลงนะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มออนไลน์ โอเคเปล่าพันล้านออนไลน์ สอน how to สอนวิธีแบบเจ๋งที่สุด คือบอกวิธีแห่งอนาคตอ่ะ ผมจะบอกเลยอะไรไม่ work แล้วคนส่วนใหญ่ที่แม่งทำอยู่ตอนนี้แม่งไม่ work เลยนะ แบบว่าคุณก้าวหน้ากว่าชาวบ้านเยอะแยะ คอร์สพันล้านออนไลน์นะ คุณดูมีเดี๋ยวให้ดู200สไลด์269 อัน เดี๋ยวให้ดูชัดๆ สไลด์นี่ให้ดู นี่ตัวเลขนี่หน้า 2 ของ 269 เห็นป่ะ แต่ผมจะสอนให้คุณเนี่ย เป็น monster เป็น media monster คืออะไร เป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดแห่งสื่อ โอเคเปล่า ตอนนี้เราออกมาตั้งสื่อกันเอง โอ้ มหัศจรรย์มากเลยอะ โอ้โห นี่พันล้านออนไลน์นะครับ แมรี่ต้องไปแล้ว
I'm gonna go.
โอเค ทุกคนสวัสดีแมรี่แล้ว ขอบใจมากนะจ๊ะ อยู่กัน โอเค
บ๊ายบายขอให้ทุกคน เชื่อว่าทำได้ไม่ต้อง
<laughs>
มีทานแฟนที่มันเป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องมีนะคะเริ่มเริ่มเลยแล้วก็คุณก็ทำเงินได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วแมรี่ตอนแต่งงานกับพี่นี่คิดหรือเปล่าว่าพี่จะรวยขนาดนี้ รู้เปล่าว่าเราจะรวยขนาดนี้
คือไม่เคย พูดอย่างนี้ดีกว่าไม่เคยเป็นห่วงเรื่องเงิน เข้าใจไหมคือ ไม่ได้คาดว่าต้องรวยต้องจนไม่แต่ไม่เคยเป็นห่วงว่าเราจะไม่มีเงินไม่เคยเป็นห่วงตรงนี้
ใช่ พี่เคย <laughs>
<laughs> อยู่ก็เคยแต่เราไม่เค
ตอน ใช่ตอนมีลูกคนแรกก็เคย
ยเป็นห่วงเพราะรู้ว่า
แต่
เราจะอยู่รอดแน่นอน
นี่สำคัญนะคุณนะ บอกอีกเลยบอกเคล็ดลับอีกอันหนึ่งเลยนะสำหรับ คู่สามีหรือคู่ภรรยานะ อย่ากดดัน
อืม
แฟนคุณเรื่องเงิน
มันไม่ช่วยมันไม่ช่วย
แมรี่ไม่ใช่ แมรี่ไม่เคยเลยนะ แล้วทำให้ครอบครัวดาว
<laughs> ใช่
ใช่ไม่โอเคนะผมสั่งการผมต้องสั่งเลยแล้วคุณไปบอกคุณอาจจะไม่ทำคนที่ดูเนี่ย 1.1 กี่คนเนี่ย 1,200 กว่าคน
เป็นคนที่คิดบวกอยู่แล้วคงไม่ทำ
ใช่คงไม่ทำกันแต่คนรอบข้างคุณนะคุณต้องเอาที่ผมสั่งนี้ไปให้เขาดูบอกอาจารย์บัณฑิตสั่งมาจาก ห้ามกดดัน สามีหรือภรรยาเรื่องเงิน
เขารู้อยู่แล้ว
ใช่ คือใช่เขารู้อยู่แล้วเขาอยากทำให้ดีอยู่แล้วแต่คุณนะไป
เขารู้อยู่แล้ว ใช่
มันยิ่งเพิ่มความกังวลเริ่มไปเริ่มยิ่งไปแบบ
เครียด
ใช่แล้วเขาจะไม่ชอบคุณด้วยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหองระแหงแมรี่ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวตอนนั้นตอนผมอายุประมาณ30กว่าน่าจะ30อายุ30ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งมีลูกคนแรกแล้วผมก็เริ่มแล้วก็งานเก่าก็แบบ ก็คือเพิ่งออกจากงานมาและยังไม่มีงานประจำต่ออันต่อไปไง
คือมันไม่ใช่ว่าไม่มีงานแต่ไม่มีงานประจำแล้วมันค่อนข้างจะแบบ
ใช่แต่ก็ มีเป็นจ็อบๆไปอะไรเงี้ย
เป็นจ็อบอ่ะฮะ
ตอนนี้เนี่ยมาผมก็เริ่มเป็นห่วงไงแล้วก็ไม่รู้มองไม่เห็นอนาคตตัวเองแต่แมรี่ไม่เคยนะไม่เคยบอกไม่เคยพูดบอก แล้วเราจะทำไงกันนะไม่เคยส่งสัญญาณคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเป็นเมียนะเป็นภรรยานะแล้วสามีคุณตกงานแล้วคุณมาทำเงี้ยเฮ้ยแล้วเราจะทำไงกันนะโอ้โหมันไม่ช่วยเลยนะมันไม่ช่วยสามีคุณเลยมันจะทำให้เขาขาดความมั่นใจใช่ไหมแมรี่
ใช่ใช่แต่ถ้าเราแค่บอกว่าโอเคทุกอย่างจะโอเคไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
เราก็ทำส่วนของเราไปคือเรามันไม่ใช่ว่าเราก็ใช้เงินแบบว่าทุกอย่างโอเค <laughs> เราก็พยายามประหยัดแต่ว่าที่สำคัญคือเราไม่ใส่ความกังวล
อืม เพิ่ม
ในหัวเขาเพราะว่า
ใช่
เขาก็รู้อยู่แล้วว่า
ใช่
เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนใช่ไหม
ใช่ อืม
การกังวลของเราไม่ได้ช่วยสถานการณ์ให้ดีขึ้น
อืมอืม
มันไม่ได้เป็น energy ที่จะทำให้ทุกอย่างโอเค
ใช่คุณยิ่งไปตอกย้ำเขายิ่งทำให้เพิ่มความกลัวให้เขาแล้วเวลาความกลัวเกิดขึ้นนะอะไรที่คุณกลัวมันจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น อะไรที่คุณยิ่งกลัวมากเท่าไหร่ คุณเนี่ยยิ่งคิดถึงสิ่งไหนมากเท่าไหร่มันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานี่เป็นเหตุผลเลยนะที่ผมต้องสอนคอร์สจิตกฎแรงดูดอีกครั้งกฎแรงดูดแบบว่าที่ คอร์สนั้นอะ690 ล้านจากกฎแรงดูดคุณต้องเรียนคอร์สนั้นเลยนะถ้าคุณเรียนพันล้านออนไลน์แล้วอยากจะลงคอร์ส690 ล้านเป็นเรื่องของจิตวิญญาณคอร์สนั้นแม่งโคตรเจ๋งอ่ะผม มีคอนเทนต์ใหม่ๆหัวข้อใหม่ๆคือคนเข้ามาเรียนแล้วติดใจอ่ะก็ไม่ได้ต้องไปเลยใช่ไหม
จะไปแล้ว bye bye ทุกคน
โอเค thank you
Have fun enjoy. Mwah. I don't dare. I have
<laughs> ไม่เป็นไร
Bye bye bye.
เอามาเร็วเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อความ
ไม่เอาไม่เอา นี่มันแดง
โอเค <laughs> มันต้องมีหน่อยเธอ
เอ้ ยโอ้ยสอนต่อได้ไง โอเคโอเค
<laughs> มันเท่ดีมันเท่ดีไม่มีผู้ชายไม่มีครูคนไหนได้แบบนี้นะเว้ยไม่มีนะเว้ย โอเค